ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่ สี่สิบเอ็ด และเปิดเรื่องมาตอนนี้ในขณะที่ซูอันได้เดินตรวจสอบป่าหลังสถาบันเขากลับพบชายอ้วนหนึ่งตนที่มาดักรอเพื่อปล้นศิลาพลังของเขามันก็ทำให้ซูอันได้กล่าวตัดหน้าออกไปอย่างรวดเร็วว่าเจ้าจงมอบศิลาพลังของเจ้ามาซะและข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปชายอ้วนตนนั้นที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็โมโหยิ่งหนักพยายามที่จู่โจมซูอันแต่ว่าซูอันก็สามารถหยุดการจู่โจมของมันเอาไว้ได้ซูอันยังคงกล่าวว่าเจ้าอย่ามายุ่งกับข้าเอาศิลาพลังของเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ชายอ้วนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจที่เอาศิลาพลังของตนเองมอบให้กับซูอันในทันทีมันก็ได้กล่าวซูอันออกไปว่าจงระวังตัวไว้ลูกพี่ของข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอนลูกพี่ของข้าก็คือเย่เฉิงเหลียงพลังยุทธระดับสามมันก็ยังคงกล่าวในตอนนี้เจ้าคงจะหวาดกลัวแล้วจงส่งมอบศิลาพลังกลับคืนมาซะซูอันที่ได้ฟังแบบนั้นก็ชกไปที่เจ้าอ้วนในทันทีหลังจากนั้นซูอันก็ตัดสินใจที่เอาศิลาพลังมามอบให้กับท่านเหวยซัวและกล่าวไปว่าข้าไปโค่นล้มเจ้าอ้วนคนนั้นมาแล้วเหวยซัวที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากต้องการที่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ก็นึกจิตว่าชายอ้วนคนนั้นปรากฏคนที่อยู่เบื้องหลังและมันไม่ต้องการที่ถูกลูกหลงหลังจากนั้นต่อมาเจ้าอ้วนคนนั้นก็ตัดสินใจที่นำพาลูกพี่เย่ชิงเหลียงของมันมาดักรอซูอันในทันทีทางด้านเหวยซัวที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากและพยายามที่จะถอยออกห่างจากซูอันเช่นเดียวกันมันก็ทำให้เย่เฉิงเหลียงได้เข้ามากล่าวกับซูอันออกไปว่าเจ้าน่ะหรือซูอันในวันนี้ข้าจัดการตัวของเจ้าสาที่มาทำการปล้นศิลาพลังจากลูกน้องข้าไปแบบนี้ ซูอันก็ได้ตอบสวนกลับไปว่าหากต้องการที่จะต่อสู้บางครั้งก็ต้องปรากฏการเดิมพันกันสักเล็กน้อยเย่เฉิงเหลียงก็ได้ตอบตกลงกลับไปและกล่าวไปว่าใครก็ตามที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้จงมอบศิลาพลังวิญญาณมาทั้งหมดและก็คุกเข่าลงและก็โค้งคำนับอีกฝ่ายและเรียกอีกฝ่ายว่าเป็นคุณปู่สามครั้งซูอันที่ได้ยินแบบนั้นเขายังคงพยายามที่แกล้งกล่าวถามเมื่อครู่นี้เจ้าได้กล่าวว่าจะเรียกว่าอะไรสามครั้งอย่างนั้นหรือจงกล่าวมาอีกครั้งได้หรือไม่เย่เฉิงเหลียงที่ได้กล่าวมันออกมาซูอันก็ตอบสวนกลับไปเช่นเดียวกันว่ายังไงล่ะหลานรักมันก็เลยทำให้ซูอันได้รับแต้มความโกรธมาจากเย่เฉิงเหลียงในระหว่างที่พวกเขาได้กล่าวสนทนากันดูเหมือนว่าจะปรากฏเหล่าผู้คนมากมายมาเฝ้ามองทั้งสองอยู่มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ซิงอิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าไอ้หมอนี่มันรู้จักแต่เกาะผู้หญิงสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่คนไม่เอาไหนเท่านั้นซีซิลที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยว่าทำไมซิงอิงถึงไม่เข้าไปช่วยเหลือซูอันทั้งที่ซูอันก็เป็นเขยตระกูลของเขาในระหว่างนั้นซูอันก็ยังคงได้รับแต้มความโกรธจากเหล่าผู้คนมากมายที่ลุมล้อมเขาอยู่ก็นึกจิตว่าพวกเขาโกรธก็นึกจิตว่าซูอันได้แต่งงานกับสาวที่งามที่สุดของเมืองแห่งนี้ ซูอันที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากที่เขาได้รับแต้มความโกรธมากมายขนาดนี้และซูอันยังคงพยายามที่กล่าวยั่วยุเหล่าผู้คนมากมายให้ตนเองได้รับแต้มความโกรธเยอะๆมากกว่านี้แต่ในตอนนั้นจู่ๆชูฮวนก็ได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าพวกเจ้าช่างพูดจาเลวไหลท่านเขยของข้าแมนกว่าพวกเจ้าทั้งหมดซะอีกเมื่อนางได้กล่าวแบบนั้นออกมาก็ทำให้ชายหนุ่มมากมายที่ได้ฟังแบบนั้นก็โกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากพวกเขาก็ต่างกล่าวตะโกนต่อว่าซูอันไปอีกครั้งมันก็ทำให้แต้มความโกรธของซูอันได้เพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลซูฮวนนางยังคงกล่าวที่บาไปว่าในตอนนั้นท่านเขยได้ถูกข้าใช้แส้ฟาดตั้งเจ็ดครั้งแต่เขาก็กลับไม่ตะโกนคำว่าเจ็บปวดออกมาเลยแม้แต่น้อยมันก็ทำให้เหล่าผู้คนที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ต่างตกตะลึงในเรื่องนี้ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่สี่สิบสองและเปิดเรื่องมาตอนนี้ซูอันยังคงดีใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาไม่สนว่าเหล่าคนมากมายจะกล่าวต่อว่าเขาอย่างไรเพราะเขาได้รับแต้มความโกรธมากมายขนาดนี้ทางด้านเย่เฉิงเหลียงก็ไม่เชื่อต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ซูอันจะสามารถทนแส้ร้องห่มได้ถึงเจ็ดครั้งขนาดนี้ มันได้กล่าวกับแม่นางซูฮวนออกไปว่าอย่างน้อยๆเจ้าควรที่คิดค้นหาเหตุผลที่มันน่าเชื่อถือมากกว่านี้ เหล่าคนมากมายที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดพวกเขาก็ต่างหัวเราะและไม่ปรากฏผู้ใดที่เชื่อในเรื่องนี้แม่นางชูฮวนที่ได้เห็นแบบนั้นก็โกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากที่ไม่ปรากฏใครที่เชื่อนางได้กล่าวออกไปแบบนี้นางก็ตัดสินใจที่ทดสอบให้กับทุกคนได้เห็นมันซะแม้แต่ซูอันก็ยังคงตกใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาไม่คาดคิดว่าเรื่องมันจะบานปลายมากมายขนาดนี้แม่นางซูฮวนก็ต้องการที่จะฟาดแส้ไปที่ซูอันอย่างรวดเร็วซูอันก็ได้ตอบสวนกลับไปว่าเจ้าไปสนใจคำกล่าวของเหล่าผู้คนโง่พวกนี้ไปเพื่อสิ่งใดเย่เชิงเหลียงที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ตอบสวนกลับไปว่านี่เจ้าว่าใครโง่อย่างนั้นหรือมันยังคงกล่าวเหน็บแนมต่อไปหากว่าข้าจะแต่งงานข้าต้องแต่งงานกับคนที่มีน้องสาวแล้วล่ะจะได้มีน้องสาวที่คอยดูแลพี่เขยระหว่างอยู่ด้านนอกแบบนี้แม่นางซูฮวนที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็โกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากนางได้ฟาดแส้ไปที่เย่เชิงเหลียงอย่างรวดเร็วและต้องการที่ฉีกปากเหม็นๆของมันออกมาซะเย่เชิงเหลียงก็ได้กล่าวดูถูกซูอันว่าเจ้ายังเป็นผู้ชายอยู่หรือไม่ทำไมเจ้าถึงหลบอยู่หลังหญิงสาวแบบนี้ถ้าแน่จริงก็ออกมาต่อสู้กับข้าซะเถอะซูอันก็ตอบสวนกลับไปว่าในเมื่อตัวของข้าปรากฏผู้ช่วยอยู่ทำไมข้าจะต้องลงมือด้วยตนเองหากว่าเจ้าปรากฏผู้ช่วยก็จงเอาผู้ช่วยของเจ้าออกมาซะด้วยคำกล่าวนี้ก็ทำให้ซูอันได้รับแต้มความโกรธมาอย่างมากมายซูอันก็ยังคงกล่าวยั่วยุต่อไปด้วยใบหน้าของเจ้าข้าคิดว่าเจ้าคงจะหาผู้ช่วยไม่ได้แล้วในระหว่างนั้นในระหว่างที่แม่นางซูฮวนกำลังจะฟาดแส้ไปที่เย่เฉิงเหลียงในตอนนั้นจู่ๆชายหนึ่งตนก็ได้เข้ามาหยุดนางเอาไว้โดยที่นามของมันก็คืออี้เหวินอุยโดยที่มันได้เข้ามาจับแส้ของนางเอาไว้เขาได้กล่าวไปว่าคุณหนูรองในเมื่อเย่เฉิงเหลียงไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับเจ้าทำไมเจ้าจะต้องต่อสู้กับเขาเหล่าหญิงสาวที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ก็ต่างตกตะลึงในความหล่อของชายคนนี้เป็นอย่างมากเอาแต่กล่าวตะโกนว่าคุณชายอี้เหวินหล่อมากมายยิ่งนักอี้เหวินยังคงกล่าวไปว่าในเมื่อตัวของข้าเป็นสหายกับพี่สาวของเจ้าข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำผิดกฎของสถาบันโดยเด็ดขาดในระหว่างนั้นแม่นางจีเสี่ยวซีก็ได้ผ่านมาเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ต่างคนก็ต่างดูถูกซูอันในตอนนี้นางที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เข้ามากล่าวว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนางได้กล่าวไปว่าศิษย์พี่เฉิงเหลียงตัวของท่านกำลังเข้าใจศิษย์พี่จู้ผิดแล้วในตอนนี้ข้าเคยเห็นความร้ายของศิษย์พี่จู้มาแล้วมันก็ทำให้เหล่าผู้คนมากมายตกใจในเรื่องนี้และกล่าวไปว่าเจ้าว่าไงนะความร้ายของศิษย์พี่จู้อย่างนั้นหรือ